จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 บีบีกันกระบอกนี้ลูกค้าอยู่101เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Double Bell รหัสรุ่น 769Z นะครับ ตัวปืนทำแบบ ในหนังเรื่องจอห์นวิกเลยนะครับ ตัวปืนราคา 4,600 บาท ใช่ไหม 3,600 <laughs> พ่อค้าจำไม่ได้ ราคา 3,600 บาทนะครับ ในเซ็ตก็จะมีปืนแล้วก็มีบัตรเข้าโรงแรมมีเหรียญทองลูกสูบสำรองแถมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสั่งชุดพร้อมเล่นเพิ่มเติม ชุดพร้อมเล่นมีแก๊สซิลิโคน speed load แล้วก็กระสุนนะครับ แมกกาซีน เวลาเติม โทษนะครับต้องกด เติมนี่ให้เรากดตรงนี้ลงก่อนนะ แล้วก็เลื่อนเอานิ้วเลื่อนจะเห็นวาล์วเติมด้านในนี่นะครับ เวลาปิดก็กดลงไปปิดนะครับ วันนี้อัดคลิป ถ่ายมือเดียวนะครับ ขออภัยในความ ไม่สะดวก ซื้อก็ส่งครับ ก่อนส่งล้างต้องยิงทดสอบเหมือนเดิมครับ นัดสุดท้ายสไลด์ค้าง ปืนทำงานปกติชอบก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ ที่ร้านมีบีบีกันอยู่หลายรุ่นนะ <coughs> ก็ค่อย add ไลน์เข้ามาสอบถามหรือ ดูราคาได้เลยครับผม